ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านมา ฉันไม่มีความหมาย หรืออย่างไร ก็เป็นแค่เกมแค่เกมอะไรสักอย่างอะไร ลืมเขาที่ไร ไม่ได้
มาตั้งแต่เลยนะ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลยมีต้องเลย
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด สรุปแล้วไม่ได้อยู่กรุงเทพกันใช่ไหม เหมือนตั้งชื่อวงมาตอนแรกนี่แบบว่าสมาชิกในวงอ่ะ
อ่า
ผมเล่นเวทีมันกว้างไปหน่อยต้องตะโกนแล้วล่ะต้องแหกปากบอกกัน
อยู่ไกลไปหน่อย
แต่วันนี้ผมขอหยิบเพลงนี้มาเล่นให้ฟังสักเพลง
เราจะได้เพลงลึกว่างั้นเถอะ
หลงหลงลืมลืมที่จะคิดเอาใจเหมือนถูกจับหนึ่ง ซึ่งเธอยังจะไว้ใจกันได้ แต่ยังกันไม่เคยคิดทำตัวใหม่ เคยคิดมองใครใคร อาจจะเหมือนคนนี้มาแต่ไหนแต่ไร ดูตัวเองฉันมันคงไม่ น้อยยังมีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่เคยคิดมองใคร ก็มันเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไร ดูตัวเอง ไม่เอานะอย่าคิดมาก อยู่ดีๆก็น้อยใจ โกรธใครที่ไหนมันก็คบกันมานาน มันก็นานนานพอจะรู้ดี ไม่เคยจะคิดอะไรกับใครสักที จะให้ไปรักแมวที่ไหน อีกสักทีอีกร้อยทีก็ได้ หากว่าเธอ นักมวยยังมาเป็นนักร้องเลย อันนี้แนวร้องเพลงที่เขาไม่เล่นกันเลยใช่ไหม ที่ไหน ต้องฝืนทน ให้มันเข้าใจ ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านใหญ่เธอเห็นฉันไม่มีความหมาย
แล้วมันเข้ากับหลังคา
ไม่รู้ เคยลืม วันที่แล้วมา แค่นั้น ลืมฉันไป ให้เขาเข้ามาแทน
กลับมาเป็นลูกทุ่งเหมือนเดิมเพราะใจมึงรัก
ตัวเราจึงไม่เคยให้ความสำคัญ คิดจะทิ้งก็ไป อยากได้คืนก็มา หวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันจบไปนานแล้ว ฉันคนนี้ก็คนชา รักมันจบไปนานแล้ว
ขอมือถือแล้วก็เดี๋ยวเป็นกล้องพี่ๆนะครับ1 2 3เชิญกล้องพี่ๆสื่อเลยครับ
สวัสดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับท่านชรินทร์
สวัสดีครับ
ทองสุขครับ
ครับท่านประธาน
กีฬาจังหวัดเชียงรายเกษตร จังหวัดนะครับ หลาย ๆ ท่านหัวหน้าส่วนจากทั่วทั้งจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับผม
วันนี้เรา
พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับผม
ครับผมพี่สื่อมวลชนมารอกันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีชาวจีนจำนวนมากที่เคยเจอน้องกอดอุ่นเวลาเราไปออกบูธเนี่ยเป็นคราวนะครับ แล้วเขาบอกว่าเป็นของที่ดูเป็นมงคลมากๆเลย แล้วก็ชอบหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ในนามของเทศบาลนครเชียงรายก็รู้สึก ยินดีครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ทางโครงการนะครับ กอดอุ่น Craft Market นะครับหรือว่ากาด อุ่นขุดกาบ นะครับได้ ให้ความกรุณาที่จะเลือกพื้นที่ของการจัดงานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ 21 มาจัดกิจกรรมดีๆโครงการดีๆถึง 3 ครั้งนะครับในพื้นที่ของในสังกัดของนักเรียนในสังกัดของเทศบาลนครเชียงรายด้วยนะครับได้มาแสดงออกได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก็
ค่ะเรียนท่านชรินทร์ ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านสิรินาถทองสุข ประธานแม่บ้านมหาดไทย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ท่านนายกสมาคมเครือข่ายของการท่องเที่ยว และท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายนะคะ ผ่านการรับรู้สื่อข้อมูล การประชาสัมพันธ์จากแบรนด์ของจังหวัดเชียงราย สร้างกระแสในการ นักธุรกิจหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ในจังหวัดเชียงราย กระจายกิจกรรมสู่พื้นที่กระตุ้นเศรษฐกิจ และก็สร้างรายได้นะคะ ให้เพิ่มให้กับ ชุมชนนะคะ โดยการกำหนดงานกาดกอดอุ่นนะคะ อยู่ 3 ครั้งด้วยกันเหมือนที่พิธีกรได้นำเรียนนะคะ ก็คือครั้งที่ 1 ในวันที่ 1 คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็คือวันที่ 8 วันที่ 9 กุมภานะคะ
ท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาจังหวัดเชียงรายโดยเครื่องบิน เนี่ย เต็มเกือบทุกไฟล์บินนะก็หมายรวมถึงคนเชียงรายเดินทางมาด้วยนักธุรกิจด้วยเนี่ยนะฮะ เต็มทุกไฟล์บินโดยเฉลี่ยประมาณวันละ 6,500 เต็มทุกไฟล์บิน คนเหล่านี้หมื่นคน เขาชอบไปไหนกัน เทรนด์มันอยู่ตรงไหน เราจะได้เตรียมตัวหรือเตรียมตั้งรับหรือเตรียมทำการตลาดให้ถูก ท่องเที่ยวเดินทางโดยเครื่องบินเยอะขึ้นมันก็ต้องเพิ่มไฟล์บิน เพิ่มไฟล์บินก็ต้องเพิ่มลูกค้าเราก็ต้องทำการตลาด จังหวัดเชียงราย มีผลิตภัณฑ์มวลรวมอยู่ที่ประมาณ 200,300 ล้านบาท คนที่มาท่องเที่ยวไม่ได้มีแค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับ หลายคน มีวิถีภาษาธรรมะเรียกว่ามีจริต ที่ต่างกันนะ บางคนก็ชอบมาเที่ยวธรรมชาติ บางคนก็ชอบ มาดูชาติพันธุ์ บางคนชอบมาดูกิจกรรม adventure ที่ทุกท่านจะต้องช่วยกัน ทำยังไงเชียงรายจะเป็นเมืองท่องเที่ยว ลำดับ ต้นๆแล้วมีกิจกรรมที่หลากหลาย
3 2 1 โอ้โห พิธีเปิดกอดอุ่น Craft Market กาดกอดอุ่นครั้งที่ 1 เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ขั้นไฟเราติดแล้วนะครับ
ของกล้องนะครับขอกล้อง
หนึ่งสองสาม
center นะครับ
หนึ่งสองสามเชิญพี่ๆกล้องเชิญกล้องเลยเลยครับ
กิจกรรมของเรานะครับจะมีเวิร์กช็อปทุกวันนะครับ เราจะมีการ
ขนมจากไหน
ครับ
ขนมบ้านฉัน
บ้านฉันอยู่ตรงไหนครับบ้านฉัน
อยู่ตรงโถแค่ค่ะ
ไหนนะ แล้วเรียนที่ไหนเรียนมาจากไหน
YouTube เลยค่ะ
พรสวรรค์เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยพรสวรรค์เอ้ยพรแสวง
อยู่แสวงค่ะคือค่ะใช่
ทำอะไร
ตัวนี้จะเป็น
แล้ว เป็นคาเฟ่เป็นอะไรไหมหรือว่าเป็นบ้าน
อันนี้ไม่มีเจ้าของ
ร้านเราจะเป็น art and craft ค่ะ ก็คือจะมีงานถักเชือกด้วยมืองานช่างค่ะ
ตอนนี้ไกด์ขอใช้ก่อนแล้วนะครับ
เหมือนคล้ายๆโรสแมรี่ อ๋ออันนี้ร้าน เป็นร้านบ้านนอกค่ะ ถ้าตัวใหญ่เสียงมันจะต่างกันไป อันนี้ก็เป็นนกหวีดค่ะเป็นที่พับกระดาษได้เหมือนกัน
อันนี้ของตัวจริง อันนั้นน่ะฝาก
ล่าสุดที่เขาประชุมกัน
โมโนแกรมและมีคำอธิบาย จริง
อันนี้เปลี่ยนให้ท่านผู้ว่าที่บอก
ไปพูดอยู่ยโส 11
ผมไม่ดีไซน์ตามนี้ ผมจะดีไซน์ตาม DNA ที่ผมเคยบอกท่าน
ใช่ใช่มัน
เราจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจกาแฟอินทรีย์รักษาป่าด้วยค่ะ เราก็เลยจะมีโครงการให้ชาวบ้านกลุ่ม มีป่าเป็น
เป่าเป่าไปทางนู้น คุณแม่จะได้หอมด้วย
ใช่ค่ะ เป็น
มาในช่วงนี้นะครับ
ใต้ร่มไม้ใหญ่เราก็เลย
เล่นเกมด้วยกัน
พี่อย่าลืมนะพี่อยู่เมืองหลวงกาแฟกัญชา ระวังเขาจะหา
ขออีกสองแก้ว อันนี้เป็น connecting กัน
So nice also.